ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richmanshop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนนะครับ เติม PUBG Mobile เนี่ยใช้แค่เพียง User ID นะครับ ในราคาที่ถูกกว่าแล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ครับ richmanshop.com นะ พร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานนะครับ สูงสุด 10 เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทางไลน์นะครับ เพียงแค่เราแอดไลน์ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะครับ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม UC ได้ 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% เมียจับไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richmanshop เท่านั้นนะครับ เฮ้ย ดีนะเขาเลย เพียบเพียบเลย มีตัวข้างหน้าเรา เจ็บ เฮ้ย โอ้โห เพียบเลย โอ้โห ดักสองมุมแบบนี้ เกือบตายโห ใจเย็นนะ ใจเย็น โอ้โห เมื่อกี้ตกใจเลย เข้ามานึกว่ามีคนเดียว มีเสียงเท้านะทางขวาด้านหน้าเราอะ ข้างบนปะ เฮ้ย โอ้โห แต่ละคนนี่คือสถานที่นี่มันแบบ ไม่มียาเลยเดี๋ยวนะ มียาอยู่ข้างนอกนะ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าข้างนอกมีคนหรือเปล่าอะ เอายาก่อน เฮ้ย ใครเขาใช้เอดับ เสียงเท้าอยู่ข้างบนนะ มีคนใช้ไอเนี่ย เนี่ย น่าจะอยู่ข้างบนเนี่ย อยู่ไหนวะ มีตัวนอกยิงมานะ ไกลๆเลย โอ้โห ข้างบนมีปะเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไร เอดับไกลๆนะครับ หาตะลิง ก่อน
I got supplies.
เฮ้ยได้แล้ว ผมว่าเราบินไปข้างหลังเขาดีกว่า อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ลงก่อนลงเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวโดนยิง เสียงเท้าคงเงียบไปนะครับไม่ขยับนะ ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะดิอยู่ข้างใต้แน่เลยผมว่า มีใครจะยิงบินขึ้นมาเนี่ย นั่นไง ไอตัวนั้นไปไหนละ มีเอดับยิงมาผมลงก่อนดีกว่า เฮ้ย โห อยู่ไหนวะ ปั๊มน้ำก่อน ฝนตกหนักไหมครับที่บ้านพี่ตกนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าหนักหรือเปล่านะใส่หูฟัง เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เขาเห็นผมปะ หวังว่าจะไม่เห็นนะ เฮ้ย โหเลยเฉยเลยโหย วางสโมกก่อนเก็บของนะครับ โดนยิงตายตอนเก็บของบ่อยมากนะช่วงนี้ ลืมวางสโมกนะครับ ตัวนี้เอดับปะไม่ใช่นะครับ ตัวเอดับอยู่ไหนเนี่ย ทางซ้ายเสียงปืนนะครับ เฮ้ย วิลสันนะน่าจะยิงคนนะ เขาลงบนเนินข้างหน้าเรานะตัวที่เพิ่งลงอ่ะ นี่ไงเอดับเนี่ยเดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไง ไอตัวนี้ไม่ใช่เอดับ ใช่เอดับไม่ใช่นะตัวนี้เพิ่งลง ผมกลัวเขาจะมี2คนน่ะ นั่นไง หลังเรา ไม่ใช่นะตัวนี้ นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อนใจเย็น โอ้วิลสันทำเสียเรื่องอีกแล้วจะปั๊มยา นึกว่าคนโถ มาแบบจังหวะไม่ควร ชอบมาจังหวะแบบเนี้ยวิลสันน่ะจริง อยู่นิ่งไม่ได้นะเสียว โหกอซ่า ไอตัวเอดับอยู่ไหนเนี่ย ตัวนี้ป่ะ ไม่ใช่นะครับ โอ้โห เนียนเกิน เกือบตาย ตัวนี้ป่ะเนี่ยเอดับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นะครับ โอ้โหเกินไปบางที ไปรีบไปรีบไป วงแรงวงแรง พี่เล่นด่านอะไรครับเล่น รีวิกครับผม เฮ้ยเสียง เขารู้ป่ะ น่าจะรู้นะ เกือบ โอ๊ย ข้างบนข้างบน สวย โอ๊ยหลัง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 เกือบ ซ้ำก่อน ปั๊มยาก่อนนะครับ ตัวหลังเขา มาปะ หาไม่เจอครับอยู่ไหนเนี่ยตัวหลังนี่ เฮ้ยเสียงประตู อยู่ไหนวะ หาไม่เจอนะครับ เฮ้ย ไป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 เราต้องแจม อุ้ยบวกกันใหญ่แล้วบวกกันใหญ่แล้วเร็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 วด่วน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  ตรงบ้านชุบแน่เลยผมว่า ไม่รู้อยู่ไหนอะ ไม่เห็นครับ ยิงกันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมีเสียง ข้างในข้างใน อยู่ในบ้านนะครับชั้น2ข้างหน้าเราใกล้ๆก็มี เล่นตรงนี้ไม่ work นะ บ้านไม่ค่อยโอเคเลย อยู่หลังกำแพงนะน่าจะหลังกำแพงนะครับ เข้าบ้านก่อน ผมว่าหลังกำแพงนะ ใช่นะ โดนตัวนอกยิงนะครับ ลาดเลย คนละตี้กันนะผมว่าเราต้องไปละ เอาเครื่องยิงก็ไม่มีโหมีแต่สลิงแล้วงานนี้ อ้อมซ้ายไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำยาก่อน ดีนะโดนหัว เกือบ ถ้าไม่โดนหัวเมื่อกี้ผมไม่รอดนะครับ ผมเกือบไป ไม่มีแบบพวกของตัวช่วยอะไรเลยอะ ระเบิดอะไรไม่มีเลยโอเคสวย ผมว่าเราเข้าบ้านก่อนดีกว่า เย็นๆนะครับปั๊มยาก่อนโอ้ มาไม่พักเลย จานมีเมียน้อยหรือเมียมากครับ ไม่มี มีคนเดียว โธ่จะมาหลอกถามผม ผมไม่ใช่ช่องเป็ดนะ ถ้าช่องเป็ดเนี่ยอาจจะหลุดอุ๊ยตรงนู้นตรงนู้นโอ้โห ขึ้นข้างบนได้ปะ ขึ้นข้างบนอะ สวยสวย เฮ้ย มีเสียงเฮ้ยหลังเรา สวยสวย เสียงปืน เอ้า เอ้าโดนวงกินตาย ชนะเฉยเลยโถเอ้ยมัวแต่ไปยิงนะไม่ยอมเข้าวงนะครับ ตัวนั้นเขาน่าจะอยู่นอกวงนะแล้วก็น่าจะยิงหลังตัวที่กำลังวิ่งเข้าวงนะครับ แล้วคือพอยิงหลังตัวที่วิ่งเข้าวงตายปุ๊บตัวเขาเองก็ตายนะครับ เนี่ยผมเคยบอกนะว่าถ้าจะเล่นเนี่ย
Victory belongs to us.
วงมันแรงนะครับอย่าไป ยิงนอกวงนะเข้าวงก่อนนะครับไปหาที่เล่นในวงนะครับ จานขอดูเคดีจานหน่อยหลังจบเกมนี้